มาเริ่มต้นเนาะกะสิมาเอาโครงกับไอ้หมิง เอ็ม พี Racing Team กันต่อโอ้สบายดีไอ้หมิงสบายดีโอ้มาเอาโครง
เท่จังวะ
อ๋อห้องไดโน่สุดตึงแท้ฟ้ารถป้าโทรรถเว็บเรซซิ่งตัวนี้โอ้ยตึงเกิน
สามส่วนสามส่วนเลย
ช่วงนี้เขาให้ขิงเขานะแบงกับเว็บนะเพราะว่าเออไปซีวาวไปแล้วแล้วพวกเด็กน้อยมาซื้อเครื่องห้านเขาก็ขิงเขาอีกเอาไอ้เขาไปซีวาวเลยได้ทีนี้
Okay.
เอ้ยเอาตามเป้าหมายของเขาซะนะบ่ต้องไปเว้าเรื่องรถคนอื่นนี่เขามาเอาโครงเขาวิเศษละโครงเขานี่
องศาเยอะเลยกลางบ้านเลย
ใช่อ๋อโอ้ดีหาก็ตัดนี่ตอนนี้ยังบ่เท่เท่าบ่เป็นหยังเอาซ้ำนี้ไปก่อนเดี๋ยวเวสสี่เดี๋ยวเวสสี่บ่จบจักเทื่อนะกับโค้งบอกล็อกเตอร์นี่เอ้ยรุ่นนี้คือเก้าคือเก้า เอ็ม พี เอ็ม พี เอ็ม พี Racing Team oh yes my god เอาฮีฮีฮีหุยยานเกินโอ้ยไปรีวิวก่อนเจ้าของรถเลยนี่อันนี้มีอย่างว่านี่เกินไปบ่ไปเฮ็ดเกินหน้าเกินตากันโพดเวทซิ่งมึงดูนี่ฝาอะไรครับฝาอะไรครับ อาร์ จี ครับ อาร์ จี แรงไหมโคตรแรงเหรอโอ้เอาเรื่องนี่
ของมันต้องมีของมันต้องมีนี่ใส่หน้าปัดไปที่เลยนี่
บ่จบจักเทื่อเอาของมันต้องมีนี่มาไม่เรื่อย <laughs> ทริปท้ายปีบ่กล้าขี่ใกล้สร้างเว็บแล้วเป็นจังซี่บ่บ่กล้าขี่ใกล้เว็บเรซซิ่งละเอาอะไรฮาในหมิงก็จะประมาณนี้เลยเนาะอะไรฮาในหมิงอ่าหลายอย่างก็มันมันถ่ายบ่ครบดอกมันปนเปกันที่แหละเอออยากได้ไหนก็มาซอกเบิ่งได้เด้อวัยรุ่นเครื่องจักรอะไรที่แรงๆซิ่งๆน่ะมาซอกได้เออโอ้เกินไปห้าสามเขาบ่กล้าขี่นำละทริปท้ายปีน้ำไม่อาบเลยเฮ้ยน้ำอาบแล้วเดี๋ยวมารีวิวเบิ่งห้องไดโน่ไอ้หมิง เอ็ม พี Racing กันต่อเนาะโอ้กำลังกำลังโมเมนต์กำลังไอ้นี่มันใกล้ชีแล้วแล้วตัวนี้มันกำลังไอ้นี่โอ้ตึงห้องไดโน่ที่แบบกระเจ้าว่าเห็นก็เอารถเข้าไปแล้วเอาไปจูนอยู่ในแล้วเขาให้เป็นห้องเก็บเสียงบ่ให้รบกวนชาวบ้านหลายนะโอเคมันจูนนี่มันที่แบบมันจูนแล้วแล้วมันที่ตรึบตึบตรึบปุ๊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 บหอบนะวัยรุ่นโอ้โหเร่งมาปานใดนี่แข้งไม่ได้นี่รถเวฟรถเวฟเรซซิ่งนี่แข้งไม่ไอ้นี่บ่แม่นแข้งเวฟบ่แม่นแข้งเวฟไอแล้วได้นี่เดี๋ยวเราสิมาลงสีขาวเพื่อห้องเพื่อนกันก่อนเนาะเบิ่งจากเนื้องานที่ไอ้หมิงเราอ่าเกี่ยมให้แน่แล้วก็ถือว่าบ่มีหยังเก็บตื้มแหละมีแต่เซ็ตให้มันสะอาดแล้วก็เอาสิลงสีห้องพื้นกันก่อนเนาะมื้อนี้ก็สิมืดละเดี๋ยวเรามาลงห้องพื้นปาไว้เดี๋ยวมื้ออื่นเรามาลงสีแท้โอเคสีของพื้นก็จะเป็นสีขาวเด้อแบบนี้เลยสีซามูไรเหมือนเดิม
Okay.
สีก็ใกล้สิเบิดป่องแล้วป่องเดียวสามารถสีได้เบิดโครงเลยนี่ชั้นที่สองเลยเด้นี่อ่าเริ่มหนาแล้ว ยังบ่เบิดอีกหน่อยนึงเอามาซ้ำซ้ำบ่ไหนที่มันบางๆเอาใส่เนาะป่องเดียวสามารถสีได้เบิดโครงเด้อนี่ป่องเดียวนี่อันนี้ก็เป็นมือใหม่กันแล้วเดี๋ยวเราสิมาลงสีโทนเนาะโทนเฮาที่ก็คือเก่าจะเป็นแดงตัดฟ้าเนาะสีซามูไรเหมือนเดิมสีคุณภาพนะเออเราก็ลงขาวก่อนเนาะหรือว่าลงลงปอนเงินก่อนก็ได้เป็นสีรองพื้นเนาะอันนี้เราจะลงสีรองพื้นเป็นสีขาวเด้อเพราะว่าสีปอนเงินมันเบิดเอออยู่ร้านน่ะก็เลยจะลงสีขาวแทนอ่ะแล้วก็จะมาลงสีโทนต่อจะเป็นสีแดงแก้วแล้วก็ฟ้าแก้วเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยโอเค สีเฮาแรกก็สิประมาณนี้เนาะ เราเซตเป็นสีโทนเนาะวัยรุ่นเออสีโทนแดงปนฟ้าคือเก่าตามสไตล์ของรถเราเด้อเพราะว่าเป็นแดงปนฟ้าหลักๆไปก่อนเออบัก Raptor นะโคตรเท่เดี๋ยวเราเบิ่งตอนใส่โครงกับตอนใส่จักรใส่โกกอิหยังแล้วสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปติดตาม อี พี ต่อไปเด้อ